ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไป
น้องเต๋าเวลาเราทำงานนะครับเรามีหน้าที่ทำอะไรยังไงบ้าง
ก็มีหยิบเครื่องมือให้พี่เขาทำงานเสร็จก็ช่วยพี่เขาเก็บเครื่องมือ
หน้าที่หลักๆก็คือเป็นผู้ช่วย
ครับ
วันนี้เราทำงานตั้งแต่กี่โมง
แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่ง
ถึงห้าโมงครึ่ง
ถึงห้าโมงครึ่งน้องเต๋าอายุเท่าไหร่
สิบแปด
แล้วตอนนี้เราได้เรียนไหมฮะ
ไม่ได้เรียนแล้ว
เราออกจากโรงเรียนมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
สิบหก
สิบหกตอนนั้นอยู่มอะไรครับ
ประมาณมสี่
แล้วเหตุผลที่ออกจากโรงเรียน
ออกมาช่วยพ่อทำงานพ่อทำคนเดียวไม่ไหวเป็นช่างซ่อมรถ
เปิดเป็นอู่ของตัวเองเลยไหมครับ
ครับเป็นอู่เล็กๆของที่บ้าน
แล้วทำไมเราถึงไม่ช่วยคุณพ่อทำต่อครับตอนนี้
คุณพ่อทำไม่ได้พ่อล้มป่วยเส้นเลือดในสมองตีบ
เป็นจุดเปลี่ยนของครอบครัวเราเลยไหม
ใช่ครับจุดเปลี่ยนเลยครับ
ยากไหมครับในการที่เรามาทำงานที่นี่
ก็ยากอยู่
อะไรที่เป็นความยากของตัวเราครับ
ก็เป็นร่างกายเราเนี่ย แรงเราก็ไม่เท่าคนอื่น
พี่ขออนุญาตถามนะครับสภาพร่างกายที่ไม่มีแรงแบบนี้เกิดจากอะไรครับ
เป็นร่างกายอ่อนแอเป็นตั้งแต่เกิด
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ
ตอนนี้พ่อเขาป่วยก็เลยเอาเข้ามาทำด้วยเป็นการช่วยเหลือครอบครัวเขาอยู่แล้วงานรายละเอียดต่างๆก็ต้องให้ลูกพี่เขาทำว่าไม่ได้ใช้งานอะไรเยอะแยะ
ก็ให้ทำอะไรก็ทำนะยังคิดได้ว่าเขาต้องทำงานเลี้ยงพ่อกับแม่เขาที่ไม่มีเงินเข้ามาในบ้านเขาก็ยังคิดได้ว่าต้องมาทำงาน
ทุกวันนี้ที่ทำงานเนี่ยครับเขาให้เงินค่าจ้างยังไงบ้างครับ
ให้เดือนละเจ็ดพันบาท
น้องเต๋าเอาไปทำอะไรบ้าง
ก็เอาไปให้แม่ดูแลพ่อ
ให้หมดเลย
ครับ
คุณพ่อเนี่ยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างแล้วครับ
ก็ยังจำอะไรไม่ได้
จำน้องเต๋าได้ไหมครับ
จำได้เป็นบางครั้ง
สามารถลุกเดินช่วยตัวเองอะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ
ช่วยตัวเองไม่ได้ก็ต้องเดินก็ต้องประคองเดินไง
คือเรียกว่าคุณแม่ต้องดูแลตลอดเลย
ค่ะ
เสาหลักเดิมเคยเป็นคุณพ่อตอนนี้ต้องมากลายเป็นน้องเต๋า
ค่ะ น้องก็ต้องออกไปทำงานคุณพ่อล้มแล้วก็เจ้าของที่เขาใจดีเขาก็ให้อยู่ดูแลพื้นที่ให้ที่เหลือก็ให้ไปหาหมอ
วันหนึ่งที่คุณพ่อเขาป่วยแล้วเนี่ยเราก็รู้สึกสงสารเหลือเกินครอบครัวก็ช่วยถ้ามีรายได้ค่าดูแลพื้นที่เนี่ยก็ให้คุณพ่อเขาไปรักษาตัวก็ไม่ได้เก็บตั้งแต่เขาป่วยมานะครับผมว่าน้องเขามีความกตัญญูมีความเป็นนักสู้มากเพราะว่าด้วยสภาพร่างกายนะครับและด้วยต้นทุนชีวิตแล้วเขาต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่เขาแม้ว่าตัวเองยังยังไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่นนะครับ
คือร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรงช่วยเหลือพ่อแม่ได้คือขนาดนี้รู้สึกชื่นชมยังรู้จักช่วยพ่อแม่เท่าที่เขาช่วยได้
น้องเต๋าเนี่ยทำงานเอาเงินให้คุณพ่อคุณแม่หมดเลย
ให้ให้แม่หมดเลยค่ะติดหนี้กู้เงินของผู้พิการมา ก็ต้องใช้เขาเดือนละสองพันแล้วก็ที่เหลือก็ซื้อแพมเพิร์สพาไปหาหมอก็ซื้ออาหารทุกอย่างก็หมด
คุณแม่ภูมิใจในตัวน้องเต๋าไหมครับ
ภูมิใจมากค่ะไม่รู้จะพูดอะไรก็ลูกเป็นคนดีก็มีความสุขแล้วมันตื้นตันอยู่ในใจพูดไม่ออก
ปกตินะเด็กวัยสิบแปดเนี่ยเขาก็ต้องมีของอยากมีอยากได้แล้วน้องเต๋าอยากได้อะไร
ก็อยากให้พ่อหายไวๆก็ดีใจที่ได้ทำงานหาเงินด้วยตัวเองอยากให้พ่อแม่เราสบาย
ผมจะทำงานหนักยังไงก็ได้ให้พ่อแม่สบาย
ครับ
ก็สงสารลูกอะถามว่าเหนื่อยไหมเขาบอกเหนื่อยบางวันก็ไม่เหนื่อย ก็ บอกลูกอดทนอะเกิดไม่มีลูกพ่อกับแม่ก็ไม่รู้จะอยู่ยังไง ขอให้เขาสู้ๆภูมิใจค่ะที่เขามีเขาอะค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าจะต้องดูแลเขาแต่ตอนนี้ก็ต้องเขาต้องมาดูแลเรา
ผู้พิการทางการได้ยินและการมองเห็น สามารถรับชมรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ได้พร้อมกันทุกวันอาทิตย์เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง